ครับ พีเพ นะครับ พีเพ จะมาแกะกล่องนะครับ และรีวิวนะครับ กับตัวปากกาที่สามารถใช้งานกับเจ้าตัว Redmi Pad สอง Pro หรือว่า Redmi Pad สอง หรือว่าเจ้าตัว Xiaomi Pad mini กับเจ้าตัว Redmi Smart Pen กับปากกาที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงผมตัวนี้กับราคาเรทพันกว่าบาทนะครับ ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้นะครับ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอน มาดูว่าในการแกะกล่องกับตัวนี้เป็นอย่างไรบ้าง พี่ขอทำการแกะกล่องเลยนะครับผมกับเจ้าตัวปากกาที่ support กับตรงตัว Xiaomi นะครับนี่ ซึ่งคุณสมบัติจะใกล้เคียงกับเจ้าตัว Xiaomi Smart Pen นะครับผมตัวนี้นะครับนี่มาดูว่าเจ้าตัว Redmi Smart Pen จะเป็นอย่างไรบ้างเลยนะครับ พี่ขอทำการแกะออกมาเลยนะครับนี่อันนี้พี่ทำการใช้งานกับเจ้าตัว Redmi Pad สอง Pro นะครับในกล่องก็จะประกอบด้วยผมนี่ครับผมแพ็กเกจจิ้งทำออกมาได้ดูดีจริงอันนี้ขอชื่นชมผมในกล่องก็จะมีตัวหัวปากกาหนึ่งหัวให้เราเปลี่ยนได้ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงผมสับตัวปากกาเนาะนี่ผมในกล่องก็จะประกอบประมาณนี้นะครับผมให้เรามานะครับนี่อันนี้คือคู่มือแล้วก็หัวปากกาหนึ่งหัวนะครับมาดูว่าตัวดีไซน์จะเป็นยังไงบ้างซึ่งบอกว่าดีไซน์น้ำหนักถือว่าทำออกมาได้เบาจริงครับอันนี้ขอชื่นชมในการดีไซน์ของตัวนี้นะถือว่าเบามากครับผมตัวนี้โหอย่างเบาเลยอ่ะถือว่าดูดีมากผมกับตัวนี้ คือแรงกดเนี่ยสามารถ support คือสิบกรัมผมตัวนี้แล้วก็สามารถทำการเขียนต่อเนื่องถึงสิบสองชั่วโมงแล้วก็สามารถทำการเขียนความไวต่อแรงกดถึง สี่พันเก้าสิบหก ระดับเลยถือว่าให้มาจริงๆก็ตัวนี้สามารถทำการใช้เวลาแฝงต่ำพิเศษระดับมิลลิวินาทีด้วยถือว่าให้มาจัดเต็มจริงครับผมสามารถทำการลอกออกแล้วแปะไว้ในกล่องได้นะครับนี่พี่ก็ขอลอกออกเลยนะครับนี่มาดูว่าตัวดีไซน์ตัวนี้เต็มๆจะเป็นอย่างไรบ้างเลยนะครับนี่มาดูนะครับมาดูว่าเป็นไงผมซึ่งบอกเลยว่าดีไซน์ในการออกแบบก็ถือว่ามีความสวยงามจริงครับอันนี้เขียนว่า Redmi นะครับเป็นโลโก้ซึ่งมันแบรนด์จาก Xiaomi นะครับนี่ก็จะมีปุ่มกดให้เราเรียบร้อยถือว่าในการดีไซน์คืออารมณ์เหมือนจับกับตัวดินสอหรือว่าปากกาเลยอ่ะจับออกมาได้ลงตัวจริงครับอันนี้ขอชื่นชมกับตัวปากกาแล้วก็ทำหัวปากกาออกมาได้ดีมากอันนี้พี่ขอชื่นชมในการดีไซน์นะถือว่าทำตัวดีไซน์ตั้งแต่ตัวหัวปากกาถึงบริเวณด้านตัวปลายปากกาทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมากอันนี้ขอชื่นชมนะครับถ้าเปรียบเทียบกับตัวที่เป็นเดี๋ยวผมตัว Apple Pencil Pro ผมตัวนี้ก็ถือว่าน้ำหนักถือว่าเบากว่าตัวนี้นะครับ อันนี้ถือว่าหนักนะ อันนี้ถือว่าจับแล้วรู้สึกว่าสบายมือจริงนะผมถ้าเปรียบเทียบกันนะครับ แล้วก็ชาร์จตัวนี้ผ่านพอร์ต Type C ได้ผม แล้วก็สามารถนำพอร์ต Type C ของยี่ห้อ Third Party ยี่ห้ออื่นนำมาชาร์จได้ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีนะในการชาร์จตัวนี้นะครับ นี่ผมจะขอทำการชาร์จดูนะครับการชาร์จนะครับ แล้วก็ทำการชาร์จใส่เลยผมตัวนี้นะครับนี่ครับปากกาก็ทำการชาร์จ ซึ่งในการดีไซน์ถือว่าทำออกมามีความสวยงามจริงครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมกับตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถ support ในการเขียนด้วยอัตรา refresh ขณะเขียนคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์แล้วก็ความไวในการตอบสนองให้มาถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ ถือว่าตัวนี้ให้มาดีจริงก็ตัวนี้มีอัลกอริทึมในการคาดการณ์ได้ผมตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมาก ซึ่งพีทำการใช้งานในการขีดเขียนผม ซึ่งพีเคยสัมผัสกับเจ้าตัว Xiaomi Smart Pen มาแล้ว ถือว่าทำออกมาได้ดีจริงครับ กับงบ rate พันกว่าบาทนะ ก็ถือว่าคุ้มจริงครับผมตัวนี้นะครับ นี่อันนี้คือการดีไซน์นะครับผมสำหรับในการเชื่อมต่อมาดูว่าตัวนี้ในการเชื่อมต่อเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับผมกับตัวนี้เนาะถือว่าน้ำหนักให้มาเบานะ สิบสอง กรัมเองนะครับ นี่มาดูว่าในการเชื่อมต่อจะเป็นอย่างไรบ้าง พี่ขอการเปิดเครื่องเลยนะครับ เปิดตัวเครื่องนะครับ บริเวณปุ่มผมกดค้างไว้ ตัวไฟก็จะกระพริบขึ้นผม พี่ก็ทำการมาเชื่อมต่อกับตัว Redmi Pad สอง Pro นะครับผมตัวนี้นะครับ พี่ก็ไปที่คำว่า Bluetooth เลยนะครับเอาไปเชื่อมต่อผมตัวนี้ครับ ก็จะมีในการ Connect กับตัวปากกานะครับ นี่จะมีฟังก์ชันของการ Connect ซึ่งนี้สามารถ Support กับเจ้าตัวที่เป็นแบบว่า Xiaomi Pad mini ตัวนี้ก็สามารถทำการ Support ได้นะ ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงในการ Support นะครับ นี่เพราะว่าเป็นตัวใหม่นะครับ พี่ก็ทำการเพิ่มในการใช้งานกับตัวปากกาผมตัวนี้ พี่ก็ทำการกดในการเชื่อมต่อผมกับตัวนี้นี่ผมนี่ผมคู่มือก็จะบอกว่าให้เรากดตัวนี้นะครับ นี่กดครับผมพี่ก็กดค้างไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเพื่อทำการเปิดเครื่องไฟก็จะขึ้นมาผมตัวนี้นะครับ นี่อันนี้ก็ทำการเชื่อมต่อกับตัวปากกานะครับผมก็จะขึ้นมาที่บลูทูธแล้วก็ทำการกด Connect เลยครับผม ซึ่งค้นหาโดยอัตโนมัติเลย ตัว Xiaomi ทำรอมออกมาได้ดูดีจริงครับ นี่ปากกาก็จะขึ้นเปอร์เซ็นต์ของตัวนี้มานะครับ ถือว่าเชื่อมต่อปากกาง่ายจริงก็แสดงว่าเปอร์เซ็นต์แบตอยู่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ถือว่าตัวนี้ผมในการ Connect นะครับ นี่พี่ก็ทำการใช้งานเลยครับผม แล้วก็สามารถทำการตั้งค่าได้ผมตัวนี้นะครับ นี่ปึ๊บ นี่ครับผมพี่ก็ทำการแตะนี่คือในการเขียนแล้วก็กดปุ่มแรกครับผมตัวนี้นะครับ หรือว่าปุ่มที่สองในการจับภาพหน้าจอก็มีฟังก์ชัน แล้วก็เราสามารถอัปเดตตัวแพดผมตัวผ่านได้เลยเอาเราก็กดอัปเดตได้ผมนี้ครับ ในการอัปเดตก็ถือว่าอัปเดตได้ง่ายดายจริงนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงผม ซึ่งในการอัปเดตถือว่าอัปเดตเร็วนะ นี่ คือนี้อัปเดตง่ายมากเพียงเราเชื่อมต่อแล้วก็ตัว Redmi Smart Pen ก็เชื่อมต่อกับตัวแท็บเล็ตแล้วก็จะอัปเดตนะครับผมตัวนี้นะเดี๋ยวผมในการอัปเดตก็ถือว่ารอเวลาไม่นานนะในการอัปเดตเพราะว่าเราจะทำให้ให้แบตอย่าต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ถ้าใครมองหานะปากกาที่ใช้งานได้ง่ายแล้วก็ขีดเขียนกับเจ้าตัว Redmi Pad สอง หรือว่า Redmi Pad สอง Pro พี่ขอหน่อยว่าเจ้าตัว Redmi นะผม Smart Pen ตัวนี้ขีดเขียนง่ายจริงกับงบเรทพันกว่าบาทถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรนะครับผมตัวนี้เลยนี่ดีไซน์ก็สวยงามจริงครับผมคือเก็บ detail ของการดีไซน์ได้อย่างลงตัวจริงอันนี้พี่ขอชื่นชมครับผมเดี๋ยวผมสักครู่แล้วก็เชื่อมต่อกับ Wi-Fi เพื่อดาวน์โหลดในการซอฟต์แวร์อัปเดตนะผมตัวนี้นะครับนี่มาดูว่าในการอัปเดตเป็นอย่างไรบ้างเผื่อหลายคนแบบสงสัยว่าปากกานี้อัปเดตได้ไหมซึ่งตัวนี้สามารถทำการอัปเดตได้นะครับนี่มาดูว่าเป็นอย่างไรนะครับผมนี่ครับพี่ก็รอสักครู่นะครับผมในการเชื่อมต่อใหม่ในการใช้งานซึ่งการอัปเดตก็เสร็จสิ้นแล้วครับผมตัวนี้นะเดี๋ยวผมตัวเครื่องก็จะทำการเชื่อมต่อใหม่อีกครั้งหนึ่งกับเชื่อมต่อของปากกานะครับนี่เราก็รอสักครู่นะครับผมกับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมรอปากกาในการเชื่อมต่ออีกสักครู่นะครับผมตัวนี้นะเปิดปิดเครื่องใหม่แล้วก็เชื่อมต่อแบบ auto เลยแล้วก็สามารถทำการใช้งานบอกเลยว่าขีดเขียนมันมีความ smooth มากผมปากกาถือว่าตอบสนองออกมาได้อย่างดูดีจริงแล้วก็ feeling ในการขีดเขียนถือว่าทำออกมาได้ดีมากอันนี้ขอชื่นชมนะซึ่งพีชอบฟังก์ชันของตัวนี้มากเป็นฟังก์ชันที่ใช้งานได้ง่ายจริงครับนี่ปุ๊บปุ๊บแล้วก็แตะผมตัวนี้เลยปุ๊บเนี่ยผมกดค้างไว้ฟังก์ชันก็จะขึ้นมาเลยให้เราเลยถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงนะผมตัวนี้นะครับพีก็แตะทำการใช้งานเต็มหน้าจอนี่ครับแล้วก็สามารถทำการวางตัวมือของเราผมขีดเขียนได้เลยซึ่ง feeling ดีมากเป็นปากกาที่ feeling โคตรดีเลยครับบอกเลยว่า feeling ในการขีดเขียนทำออกมาได้ดูดีจริงผมตัวนี้ปรับความแบบเอียงของปากกาได้โหถือว่าทำออกมาได้ดีมากนี้ขอชื่นชมกดเบาๆผมแล้วก็กดหนักนี่ได้หน้าจอ support ในการกดหนักกดเบาด้วยนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าทำออกมาได้สมบูรณ์แบบจริงครับผมตัวนี้นะครับนี่เป็นปากกาที่ใช้งานง่ายมากกับเจ้าตัว Redmi Pad สอง Pro นะครับขีดเขียนดีมากอ่ะ feeling โคตรดีเลยอ่ะหัวปากกาทำออกมาได้ดูดีจริงนะครับผมนี่ครับมันมีความ smooth เดี๋ยวผมเอียงก็ได้ตรงก็ได้โหปากกาทำออกมาได้รับแรงกดที่บอกเลยว่า work มากซึ่ง feeling ดีมากโห the best จริงครับซึ่งพีทำการลองใช้งานกับยี่ห้ออื่นกับแบรนด์อื่นมาถือว่าปากกาของ Xiaomi ทำได้อย่างลงตัวเหมือนตัว Xiaomi นะครับผม Smart Pen เลยอ่ะคือสเปคให้มาใกล้เคียงกันมากผมจริงแล้วก็แคปหน้าจอแล้วก็กดแคปหน้าจอได้ตัวนี้ผมบอกเลยว่าทำออกมาได้ดีจริงกับฟังก์ชันเสริมตัวนี้นะครับนี่พีก็แคปหน้าจอได้ผ่านตัวการกดปุ่มนะครับผมถือว่าให้มาดีจริงกับปากกาตัวนี้ผมกับเจ้าตัว Redmi Smart Pen พิกัดในการสั่งซื้อที่ตะกร้าสินค้าหรือที่พีใต้แนบให้ใต้คลิปนี้สำหรับนี้ขอบคุณครับ